เคยเป็นไหมครับ เช้าวันที่ร่างกายหนักอึ้ง เปลือกตาแทบจะปิดลงด้วยความง่วงงุน คุณเดินโซซัดโซเซเข้าไปในร้านกาแฟ หรือเพียงแค่เดินผ่านห้องครัวที่ใครบางคนกำลังดริปกาแฟอยู่ ทันใดนั้นเอง ก่อนที่ของเหลวสีเข้มรสขมปร่าจะแตะที่ปลายลิ้น ก่อนที่คาเฟอีนโมเลกุลแรกจะซึมเข้าสู่กระแสเลือด คุณกลับรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ดวงตาของคุณเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย สมองที่เคยตื้อตันเริ่มมีแสงสว่างวาบ ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล่นเข้ามาจับที่ความรู้สึก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพียงแค่คุณได้กลิ่นมัน นี่คือเวทมนต์ของกาแฟ หรือเป็นเพียงแค่การคิดไปเองของเรากันแน่ คำตอบคือ มันไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองครับ แต่มันคือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งอย่างยิ่ง ระหว่างจมูก สมอง และความทรงจำที่ทำงานประสานกันเร็วยิ่งกว่าการจิบกาแฟคำแรกเสียอีก วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในโลกที่มองไม่เห็น โลกของโมเลกุลกลิ่น และไขปริศนาว่าทำไมกลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟคั่วบดถึงมีอำนาจในการปลุกสมองของคุณได้ แม้ว่าคุณจะยังไม่ได้ดื่มมันเลยแม้แต่หยดเดียว เพื่อเข้าใจปรากฏการณ์นี้ เราต้องเข้าใจก่อนว่า การดมกลิ่นทำงานอย่างไรในร่างกายมนุษย์ และทำไมมันถึงพิเศษกว่าประสาทสัมผัสอื่น ๆ เมื่อคุณสูดกลิ่นกาแฟเข้าไป สิ่งที่คุณสูดเข้าไปจริง ๆ คือโมเลกุลสารระเหยขนาดเล็กจิ๋วจำนวนมหาศาลที่ลอยอยู่ในอากาศ โมเลกุลเหล่านี้เดินทางผ่านโพรงจมูก เข้าไปกระทบกับตัวรับกลิ่นที่อยู่บริเวณเพดานจมูกด้านบน และนี่คือจุดที่น่าสนใจครับ ในขณะที่ประสาทสัมผัสอื่น ๆ เช่นการมองเห็น หรือการได้ยินต้องส่งสัญญาณผ่านศูนย์กลางการคัดกรองข้อมูลในสมอง ที่เรียกว่าทาลามัสก่อน ที่จะถูกส่งไปแปลผล แต่กลิ่นนั้นมีอภิสิทธิ์พิเศษ สัญญาณจากกลิ่นจะเดินทางผ่าน olfactory bulb ซึ่งเปรียบเสมือนทางด่วนพิเศษที่เชื่อมตรงเข้าสู่ระบบลิมบิกในสมองทันที ระบบลิมบิกนี้คือศูนย์บัญชาการของอารมณ์ ความรู้สึก และที่สำคัญที่สุดคือความทรงจำ นี่คือเหตุผลว่าทำไม กลิ่นบางอย่างถึงสามารถกระตุ้นความรู้สึก หรือความทรงจำในอดีตได้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว กลิ่นกาแฟไม่ได้แค่บอกสมองว่านี่คือกาแฟ แต่มันกำลังตะโกนบอกสมองส่วนอารมณ์ของคุณโดยตรง กลิ่นที่ทำให้เราตื่นคือกลิ่นของคาเฟอีนที่ลอยออกมา ความจริงแล้ว คาเฟอีนบริสุทธิ์นั้นแทบจะไม่มีกลิ่นเลยครับ และมันไม่ได้ระเหยออกมาในอากาศในปริมาณที่จะส่งผลต่อการตื่นตัวได้ แล้วกลิ่นหอมที่เราคุ้นเคยนั้นคืออะไร กลิ่นกาแฟที่ซับซ้อนนั้นเกิดจากสารประกอบอินทรีย์ระเหยง่ายมากกว่า 800 ชนิด ที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการคั่ว ลองจินตนาการถึงการระเบิดเล็กๆ ทางเคมี ความร้อนจากการคั่วทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่า Maillard Reaction เปลี่ยนเมล็ดกาแฟดิบให้กลายเป็นแหล่งกำเนิดกลิ่นหอม สารสำคัญที่โดดเด่นเช่น ไพราซีนที่ให้กลิ่นคั่วและกลิ่นถั่ว ฟูรานที่ให้กลิ่นคาราเมลหอมหวาน และสารประกอบกำมะถันบางชนิดที่ในปริมาณน้อยๆ จะช่วยเพิ่มความซับซ้อนและความเข้มข้นของกลิ่น การผสมผสานของสารเคมีหลายร้อยชนิดนี้เอง ที่สร้างลายนิ้วมือทางกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของกาแฟ ซึ่งสมองของเราเรียนรู้ที่จะจดจำและตอบสนองต่อมันอย่างรวดเร็ว เรามาเข้าสู่ส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์เชิงลึกกันครับ มีงานวิจัยที่ยืนยันว่ากลิ่นกาแฟ ส่งผลต่อการทำงานของยีนในสมองได้จริง ในปี 2008 ทีมนักวิจัยจากญี่ปุ่นนำโดยโยชิโนริ มาซิโอะได้ทำการทดลองกับหนูทดลองที่อยู่ในภาวะเครียดจากการอดนอน พวกเขาให้หนูเหล่านี้ได้ดมกลิ่นกาแฟคั่ว และสิ่งที่พบก็น่าทึ่งมาก ผลการทดลองพบว่า กลิ่นของกาแฟทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของยีน หรือ gene expression ในสมองของหนู โดยเฉพาะยีนที่เกี่ยวข้องกับการลดความเครียด และยีนที่ทำหน้าที่ปกป้องเซลล์ประสาท นี่เป็นจุดสำคัญครับ กลิ่นกาแฟอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่กระตุ้นโดยตรง เหมือนกับการดื่มคาเฟอีนที่เข้าไปบล็อกตัวรับอะดีโนซีน แต่มันทำหน้าที่ลดความเครียดที่เกิดจากความง่วงนอนต่างหาก เมื่อความเครียดในสมองลดลง คุณจึงรู้สึกผ่อนคลายขึ้น สดชื่นขึ้น และรู้สึกว่าสมองโปร่งขึ้น ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับการตื่นตัวนั่นเองครับ มันคือการเตรียมพร้อมของสมองที่เปลี่ยนจากโหมดตึงเครียด เป็นโหมดพร้อมใช้งาน นอกเหนือจากปฏิกิริยาทางเคมีในสมองแล้ว อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กัน คือจิตวิทยาและการเรียนรู้ของสมอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการตอบสนองแบบมีเงื่อนไข หรือ classical conditioning คล้ายกับการทดลองสุนัขของพาฟลอฟ หากคุณเป็นคนที่ดื่มกาแฟทุกเช้าเพื่อปลุกให้ตัวเองตื่น สมองของคุณได้สร้างการเชื่อมโยงที่แข็งแรง ระหว่างกลิ่นกาแฟ กับความรู้สึกตื่นตัวจากคาเฟอีนไปเรียบร้อยแล้ว ตลอดระยะเวลาหลายปีที่คุณทำกิจวัตรนี้ซ้ำๆ ดังนั้นเมื่อคุณได้กลิ่นกาแฟในปัจจุบัน สมองของคุณจึงเกิดการคาดหวังหรือ anticipation ว่าคาเฟอีนกำลังจะมาถึงในไม่ช้า ร่างกายจึงเริ่มเตรียมพร้อม กระตุ้นระบบประสาทตื่นตัวล่วงหน้า ตอบสนองต่อสัญญาณคือกลิ่น ก่อนที่จะได้รับรางวัลคือคาเฟอีนจริง ๆ เสียอีก มันคือปรากฏการณ์ยาหลอกหรือ placebo effect ในรูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังมาก เพียงแค่ความเชื่อและความคาดหวังที่ถูกกระตุ้นด้วยกลิ่น ก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายของคุณ เริ่มเปลี่ยนแปลงการทำงานทางสรีรวิทยาได้แล้ว ดังนั้นคำตอบของปริศนานี้ คือการผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างชีววิทยา เคมี และจิตวิทยา กลิ่นกาแฟไม่ได้มีคาเฟอีนที่ทำให้คุณตื่น แต่มันคือกุญแจที่ไขเข้าสู่ระบบลิมบิกในสมองของคุณโดยตรง ช่วยลดความเครียดจากความง่วงนอน และในขณะเดียวกัน ก็เป็นสัญญาณเตือนที่บอกให้ร่างกายเตรียมพร้อมรับมือกับวันใหม่ ตามความเคยชินที่คุณสร้างมาตลอดชีวิต ครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านร้านกาแฟ แล้วรู้สึกว่าโลกสดใสขึ้นทันตาเห็น ให้รู้ไว้ว่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเพราะสมองอันน่าทึ่งของคุณกำลังตอบสนองต่อซิมโฟนีแห่งกลิ่นที่ซับซ้อนที่สุดอย่างหนึ่งของธรรมชาติ กาแฟจึงเป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่มสีดำในแก้ว แต่มันคือประสบการณ์ที่เริ่มต้นตั้งแต่ลมหายใจแรกที่คุณสัมผัสมัน และบางครั้งแค่กลิ่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้วันของคุณเริ่มต้นขึ้นได้จริง ๆ หากคุณชอบเรื่องราวเล็กๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวธรรมชาติ ที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟังอีกในคลิปต่อไปครับ